ผู้เสียหายแล้วจ้า
<laughs>
ที่ยืนอยู่นี่คือกลุ่มผู้เสียหายมาเรียกร้องสิทธิ
เสียงเนี่ยสูงอะไรว่าเสียงไม่
ไม่ได้ใช่เสียงหรอกแต่มาให้ยืมไม่ให้น่ะเราสู้ไหม ถือเลยล่ะมึงมาโซ่เลย
บอกไม่รู้เนี่ย
ญาติคอยเข้าไปอ่ะไปเอาเบิกแล้ว เอิญตาเอิญย้ายมาสอบจ้า
โอ้
แต่ว่านางออยนั่นยังบ่ได้มาจ้า
โอ้
หมายจับก็ไม่ออกจ้า
ไม่มา
ฮะ
หมายจับยังไม่ออกค่ะ
ไหนล่ะมาหลายเถอะ
<laughs>
เขากำลังออกหมายเรียกอยู่ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองไม่มาครั้งที่สามไม่มาถึงจะออกหมายจับ
ไม่เกินอาทิตย์หน้าจะออกหมายจับ ใช่
นี่
เรียงกันเวลาให้จักหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่พวกผมเดือดร้อนครับ
ขอร้องซื้อเร่งรัดซวยในเด้อจ้า
ไม่ได้เงินคืนกลัวจับผู้ต้องหาไม่ได้
กลัวเรื่องเงียบจ้าเรื่องเงียบ
หนังสือ
จะมามึงนี่หยังเจ้าคิดดู เจ้าคิดดู
เอาอีกใบหนึ่งไปใส่ เอาเงินกูคือมาสลัดน่ะนะไปใส่
ตำรวจมอบให้ตำรวจแล้วค่ะ
ร้อง
โอ้
เขียนคำร้องไว้ว่าสิยืนวันที่19นี่แหละจ้า
ยื่นในไผครับ
ยืนไทยเนี่ยอย่างรัฐมนตรีนะคะ
รัฐมนตรี
ค่ะรัฐมนตรี
ไปยื่นใส่ไปยื่นใส่ไปยื่นกรุงเทพพุ่นติ
ยืนวันที่19เพิ่นสิออกมาค่ะ
ออกมาใส่
ออกมาบ้าน
ศาสตร์หมู่11จ้า
หมู่11แม่อยู่ในที่นอน
โอ้
อยู่ในห้องนอนพ่อแม่มันหมดเลย
ที่นอนแม่มันอยู่ในที่นอนอีออยอยู่ในห้องนอนมาเบิดเลย
อยู่หน้าห้องน้ำ
ยาอยู่
นั่นน่ะ
ไกลเลยพากันกรื้อเบิ่งวันนี้ก็เห็นพาสปอร์ตบัดเนี่ยก็เลยฮู้ว่ามันโกง
โอ้
ตอนแรกก็มั่นใจอีฉันนี่ละมั่นใจก็มูเลยว่า มันออกมาเข้ามันออกมาเข้าเลยมันก็เป็นคนเราดอกค่ะในเมื่อมันตกที่ดิฉันนี่มันก็ได้มา ดิฉันเป็นคน ผู้ต้องเสียหายเขาอายัดไว้จะมาขอ ได้มากว่าล้านบาท เพิ่นบอกว่า เพิ่นอายัดไว้10 กว่าล้าน โอกาสของเขาสิได้คืนก็มีอยู่หรอก 95% ว่าเอาเป็นซอยในเด้อจ้า
ไม่ได้เงินคืนกลัวจับผู้ต้องหาไม่
เอาเงินพวกผมไปจ้างทนาย
ซอยในเด้อ
อ๋อ
เอาเงินไปจ้าง
พวกผม
สี่คนหมดจ้าตอนนี้
พวกผมบ่มีหอดเงินสิกินหอดข้าวบ่มีหอดเงินไปจ้างทนายสู่เขาอยู่นี่ คุณกันจอมพลังผลกระแสมาซอยนะครับ
มีอำนาจนะ
มาสี่คน
ก็ย้อนว่าเสียใจพี่น้องนี่แหละจ้าก็สิไปก็ได้
แต่ก็อยากให้สิมีเงินซื้อเขากินแล้ว
ตำรวจจังไดตอนนี้
โอ้ยเจ้ามันวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ว่าเฮ็ดตามมันหน้าที่เฮ็ดตามกระบวนการ แต่ว่าพวกข่อยนี่ใจฮ้อนเนาะย่านเลี้ยงมันเงียบ ก็เลยขอให้ซื้อนะมาช่วยตีข้าวให้ทุกข่อยแน่จะให้เลี้ยงเงียบ
ตั้งหมานะ
ย่านคดีตุกไข่บ่ดังทอข้าวหมาน่ะแม่ คดีหมาน่ะวันดี ช่วยตุกไข่แน่เด้อ
คดีหมาคือดังแต่มันบ่
แม่น ต่อผู้โตอ่านนี่น้ำเนี่ยเอิ้นถึงรัฐมนตรีเนี่ย
ย่านเขาหนีเหรอ
ค่ะย่านเขาหนี
เอออยากให้เยอะจังเลย
สำหรับดิฉันนะ ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายก็อยากฝากคดีไลน์ให้บอกผู้เสียหายทุกท่านว่าวันนี้ ท่านดำเนินการเจ้าหน้าที่ดำเนินงานไปถึงไหนแล้ว แต่ละวันก็คือพวกเราทุกคนจะได้สบายใจ
ได้ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ตั้งแต่วันแรกที่มานะที่มาหาเราที่ศาลาจำได้ไหมฮะเราก็ได้บอกแล้วว่าเราจะ รายงานความคืบหน้าอยู่ในเพจของโรงพักนะครับของเฟซบุ๊กของสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงให้ตามเนื้อเรื่องแต่เนื้อข่าวอย่างนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบางท่านที่มีกลุ่มไลน์กับท่านรองกลับอยู่แล้วก็จะส่งไปให้ว่าวันนี้มีอะไรบ้างเราสอบไปกี่ปากแล้ว แล้วมีการอย่างเนี้ยเรารู้ว่าจะมีการจับกุมและแจ้งข้อหาวันนี้ก็มาจากการรายงานไปในเพจอยู่แล้วกับจากที่ลงไลน์ให้พวกกลุ่มเราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะรีบทำให้เต็มที่ตามที่ได้บอกไว้นะครับ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
เออ
เครียดก็ได้ดอก120,000ค่ะ
ต้องหาอยู่
ไม่ได้ทานข้าวกันเลยรีบกลับบ้านทานข้าว
ค่ะ
เสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังคะ
ยังครับอีกนานโอ้โห
เพราะว่า
ต้อง5 คน
จะรอให้เขาออกมาด้วยค่ะ
โอ้อย่าไป
จะรอค่ะจะรอค่ะยังไงก็จะรอเพราะว่ารอมาเกือบ30 วันแล้วอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าค่ะ ว่าทำกับเราได้ยังไงค่ะ
เดี๋ยว
สพ
เรียกเกี่ยงความหาจากคนคือป่าเสือ
ตำรวจล้อมจับแล้วมันก็ขีดตัวตำรวจออกมาได้แล้ว
แม่น
อยู่ไอ้สนามบิน
ใช่ผมดูในไทย PBS แล้วมีข่าวออกใช่ไหม อย่าไปถ่ายมาก
ให้ไม่เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่เคลื่อนไหว
ที่ทางฝ่ายคนที่อยู่คน ของที่สองอ่ะ
นั้นตู้ใหญ่
ผมอ่านแล้วมันไม่ใช่เลย ก็แกก็ไม่เกี่ยวข้องได้เลยแกไม่รู้ข่าวงาน
ตอนที่เขามาเซ็นสัญญาที่บ้านแก 5 คน แล้วผู้แจ้งเขาครับ ย้ายไปจอมพระ
ผมก็ย้ายไป
สองสสเลย
สวัสดีครับ
แล้วก็อยากฝากผู้เพิ่นมีอำนาจนะลงมาซอยพวกข่อยแน่เด้อบ่ได้โง่ดอกแต่ถือหลอกอีหลี
กันแม่นก็
เต็มเต็มแล้ว
หมาดังก็บอกเขาอีกว่า
ทุกมื้อนี้ก็ บ่มีทางสิให้คนมาซอยแล้วนอกจากหน่วยงานใหญ่หน่วยงานที่สูงสุดพู้นนะข่อยเอ้ยบ่เป็นข่อยเอ้ยถือว่าถือ แต่ก็อยากให้ผู้แล้วผู้เพิ่นใหญ่สุดผู้แล้วฝากฮอดรัฐมนตรีผู้ละมาซอยแน่เป็นหนี้หลายหลายซุมื้อเนี่ย เขาก็บ่มีกินมันหลอกให้ขายบ่ทุกอย่างแล้ว บอกนางออยนำแน่คดีออยมันอยู่ไสน่ะบอกให้มันมามอบตัวแน่ เอาเงินมาคืนหมู่หมดพวกพี่น้อง
ตอนนี้ตำรวจ
เขาจนน้ำเขาทุกมื้อเนี่ยว่ามีผู้ใดสิมีเงินซื้อเขากินแล้ว
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจังเลยตอนนี้ออกหมายเรียก
โอ้ยเจ้ามันวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ว่าเฮ็ดตามมันหน้าที่เฮ็ดตามกระบวนการ แต่ว่าพวกข่อยนี่ใจฮ้อนท่านเนาะย่านเลี้ยงมันเงียบ ก็เลยขอให้ซื้อนะมาช่วยตีข้าวให้ตุกข่อยแน่จะให้เลี้ยงเงียบ ย่านคดีตุกข่อยบ่ดังทอข้าวหมาน่ะแหม่ ช่วยตุกข่อยแน่เด้อ
กรณีออสเตรเลีย 250 คน ข้อที่ 1 ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รับผิดชอบคดีกำกับให้ DSI และสำนักงานตำรวจกองปราบ รวมกันมาสอบสวนคดีให้เป็นคดีพิเศษ เพราะผู้เสียหายและความเสียหายมีเป็นจำนวนมาก และมีหลักฐานการเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงแรงงาน ข้อ 2 อยากให้เร่งติดตามจับกุมตัวออย นางสาวธมลวรรณอินทโชค และอายัดทรัพย์สินของออยอย่างเร่งด่วน เพื่อติดตามเส้นทางการเงินและยึดมาจ่ายคืนให้กับผู้เสียหาย ยิ่งปล่อยให้คดีนานวันโอกาสจะได้เงินคืนก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเงินไม่เหลือ อยากจะให้ยึดทรัพย์สินครอบครัวของออยมาแบ่งขาย ให้กับผู้เสียหายในกรณีที่ทรัพย์สินที่ได้คืนจากออยไม่เพียงพอจ่ายคืนให้ผู้เสียหายค่ะ ข้อ 3 ขณะนี้ความเสียหายจะเริ่มรุนแรงขึ้น ผู้เสียหายเริ่มเข้าสู่ความเสี่ยงในการสูญเสียทรัพย์สิน เพื่อใช้หนี้ที่กู้ยืมมาจ่ายให้ออย จึงขอให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และขอให้กองทุนยุติธรรมเข้ามาช่วยดูแลผู้เสียหายทางคดีที่เกิดขึ้นตามมาค่ะ
ความต้องการจริงๆตอนนี้คืออะไร
ใช่ค่ะ
ความต้องการจริงๆตอนนี้คืออะไรอยากให้ออกหมายจับคืออะไร
อยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รับผิดชอบคดีกำกับให้ DSI และสำนักงาน ตำรวจกองปราบรวมกับสอบสวนคดีให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษนะคะ
ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้รวบรวมพยานหลักฐานสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยครับ ก็ เห็นว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่เราออกหมายเรียกเนี่ยมีความผิดตามที่ได้ จังหวัดร้องทุกข์แล้วก็ผู้เสียหายทั้งหมด150 คนมาร้องทุกข์นะมีความผิดก็เลยออกหมายเรียกไปแล้ววันนี้เข้ามามอบตัวครับ
มีกี่คนคะ
ทั้งหมดเนี่ยผู้ทำผิดเบื้องต้นเนี่ย6ครับแต่นี้มามอบตัว5ครับ
คุณออยมามอบตัวไหมฮะ
ยังไม่เห็นครับ
มีใครมาบ้างครับ
มีพ่อแม่ตายายแล้วก็เป็นคนนอกอีกหนึ่งคน ตามที่กล่าวอ้าง
เราคาดว่าผู้ร่วมขบวนการน่าจะมีมากกว่านี้หรือมีแค่นี้คะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
เข้าข่ายความผิดอะไรคะ
ความผิดนี่ก็หาก็ร่วมกันหลอกลวงนะครับ ผู้อื่นว่าสามารถหางานหรือส่งไปทำงาน งานต่างประเทศได้และโดยการหลอกลวง ดังกล่าวนั้นได้ไปซึ่งเงินหรือผลประโยชน์และก็ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนครับ
ตอนนี้คุณออยได้ประสานมาบ้างไหมครับผม
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
แล้วถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นการออกหมายเรียกครั้งแรกใช่ไหมคะ
ออกไปแล้วครับออยออกพร้อมกับทางชุดนี้ครับแต่เขายังไม่มาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะออกอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ท่านผู้กำกับให้ความมั่นใจกับผู้เสียหายพ่อแม่พี่น้อง
ตอนช่วงเช้าก็ได้ อธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งครับว่าเราทำงานให้เต็มที่ครับรับรองได้ว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดูครับ